สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะ เรามาเดินทางกันต่อนะคะ ไปด้วยกัน มาด้วยกัน และก็ไปด้วยกัน นะคะ แต่เวลาถูกหวยบางท่านก็ถูกบางท่านก็ไม่ถูก มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของบุญวาสนาและเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีเข้ามีหลุด มีถูกมีไม่ถูกนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาตามกันเลยค่ะ แนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ปู่เกี้ยงนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ งวดที่ผ่านมาท่านไม่ได้ให้นะคะ นะคะ ศูนย์แปดเก้า โอ้ยเลขสูงนะงวดนี้งวด อ่า ศูนย์แปดเก้านะคะ แล้วก็เก้าหนึ่งพิจารณาดูนะคะว่าชอบไหมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้กำลังแรงใจเย็นจิตเพื่อด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แนวทางในงวดนี้ ศูนย์แปดเก้า และ เก้าหนึ่ง จับเป็นเลขสองตัวบนล่างก็จะมี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้า นะคะ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ นะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ นะคะ พิจารณาดูว่าชอบหรือเปล่านะคะ ว่าท่านชอบไหม นะคะ ถ้าท่านไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป ถ้าชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ ชอบช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดะมาเดินทางกันต่อนะคะ ต่อเลยค่ะ งวดใหม่มาแล้วเราก็เดินต่อเลยนะคะ <laughs> เดินต่อเนื่องเลยนะคะ ปู่ในป่าช้าให้มาแล้วนะคะ อ่า ปู่ในป่าช้าให้มาแล้วค่ะ ของปู่ในป่าช้าท่านให้มานะคะ แปดศูนย์ห้านะคะ แปดศูนย์ห้า เลขล่างให้เก้าสี่นะคะ พิจารณาดูสาวดำจับให้เป็นเลขสองตัวบนล่างก็จะมี แปดศูนย์ แปดห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า และสี่ห้านะคะ พิจารณาดูนะคะว่าชอบหรือเปล่างวดคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ชอบไหมนะคะ งวดที่ผ่านมาก็มีเข้ากันเยอะนะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะเข้าแคปหน้าจอไว้นะคะ หรืออาม่านะคะของ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ ปูชัยภูมิค่ะ ไม่รอช้านะคะได้มาก็ ลงให้หมดนะคะ เพราะว่าสาวดำจะไม่ค่อยลงคลิปเยอะนะคะ ไม่ลงคลิปเยอะค่ะ เอาแคปหรือยังคะ แคปหรือยังคะแคปหรือยังคะ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นถ้าเราชอบเราก็จัดเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านนะคะ ต้อง คุยกันให้ให้เข้าใจนะคะว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่มีใครที่จะมาบังคับจิตใจเราได้เนาะ เราก็ อันนี้แม่ยาบางบทนะคะ เรียบเรียงเสียงประสาน <laughs> ให้หมดเลยนะคะคือได้มาให้หมดเลยไม่ต้องลงไม่ต้องลงหลายคลิปนะคะ อ่ามันจะมึนงงนะท่านลงเยอะ ที่ท่าน ที่สาวดำได้มาก็มีเยอะนะคะงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงให้ตั้งหลาย อันนะคะแต่มาเลขออกแล้วมาดูมันก็ไม่เข้านะคะหลาย หลายสำนักที่ส่งมาให้นะคะ คือว่าถ้าส่งมาวันเลขออกอะสาวดำไม่ได้ลงให้นะคะ ถ้าส่งมาก่อนเลขออกเนี่ยก็จะลงให้นะคะ อ่า แม่ย่าบางบทนะคะอ้าวไม่ได้เขียนปู่ย่าสวนธรรมอืมขอโทษขอโทษ อ่ะ อย่างนี้แหละ อันนี้ปู่เกี้ยงนะคะอ่ะปู่ย่าสวนธรรมเขียนก่อนแป๊บเดียวค่ะ ลืมเนาะ อ่า แคปหน้าจอไว้เลยจ้ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ อ่าเรียบเรียบร้อยนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่าลืมนะคะว่า เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคม กองฉลาก ไปออกที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปออกที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า <laughs> อ้าวขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคดีโชคดีร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้เฮงเฮงรวยๆ ขอให้เฮงเฮงและรวยรวยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็มีเข้า นี่คะก็มีเข้าแม่ย่าศรีดาจันทร์ ปู่ย่าสวนธรรมปู่เจ๊ก ปู่ย่าสวนธรรมแม่ย่าเขียวอ่อนปู่ย่าสวนธรรม นะคะ แล้วก็อาม่าปู่ย่าสวนธรรมเข้าสี่ท่านนะคะเข้าอาม่าปู่เจ๊ก แม่ย่าศรีดาจันทร์และแม่ย่าเขียวอ่อน แล้วก็สำนักอื่นก็มีปู่ชัยวานเข้านะคะตรงตรงสามแปดให้มา หางเดียวสามแปดวงกลมให้ไปด้วยแล้วก็ลองเก้าแปด นี่นะคะหลักฐานชัดเจนนะอ่ะ นี่แม่ย่าสวนธรรม ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ โอเคจ้าตามนี้นะคะที่รักทุกท่าน